สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะทำขนมจีน ปลาดุกน้ำปลาร้านะคะ ก็เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งน้ำ รอเดือดอยู่นะคะ เราก็ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปค่ะ หอมกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ กระชายทุบๆค่ะ พวกหอมแดงแล้วก็ตะไคร้นะคะ แล้วก็กระชายย่าพรก็ใช้ ทุบๆเอาค่ะ ตบๆลงไปนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ ใส่ไป1ทัพพี2ทัพพีค่ะ แล้วก็พริกลูกโดดนะคะ กับ ใบมะกรูดค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ ก็เอาปลาดุกลงไปค่ะ ปลาดุก2ตัวนะคะย่าพรก็ใส่ทั้งหัวทั้งหางใส่หมดทั้งตัวเลยค่ะ เราก็ไม่คนนะคะ เราให้ปลาเดือดเอง น้ำมะขามค่ะ ใส่ไป2ช้อนนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกเนี่ยของย่าพรเข้มข้นมากๆเลย เราก็กดปลาลงไปนะคะ ให้จมๆ แล้วเราก็ช้อนฟองทิ้งนะคะ ไล่ช้อนฟองทิ้งค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับปลาดุกค่ะ เราก็ช้อนฟองทิ้งเท่าที่เราทำได้นะคะ เราก็ชิมนะคะ เราก็ใส่ปลาร้าไปอีกทัพพีหนึ่งค่ะ เราก็ชิมนะคะว่าใช้ได้หรือยัง ใส่น้ำปลาไป1ทัพพีค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนชาค่ะ แล้วก็ชิมนะคะ อร่อยแล้วค่ะ เราก็ใส่ต้นหอมหั่นทอดลงไปนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งค่ะ เราก็ใส่พริกป่นนะคะ 1ช้อนโต๊ะ ลงไป ใส่ใบมะกรูดที่เหลือลงไปค่ะ ถ้ายังไม่ค่อยเผ็ดเราก็ใส่ไปอีกนะคะ แล้วก็ปิดเตาค่ะ ก็ตักปลาดุกขึ้นมานะคะ ขึ้นมาราดบนขนมจีนค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ขนมจีนปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ้างนะคะ สวัสดีค่ะ